ต้มต้มต้มน้ำร้อเฮ้ยตมต็มเม่ไม้มากเดี๋ยวมากำลังมากกำลังมาก้กะอาวีโอเม่ยมเล้ง้เลยเอาเจอตันีันเนออไงอ่ะโอโหไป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 เดีปาปะนังแกไม่าักเปาป้าปนัง mình tập mà không có ai, ai mình chỉ không có ai. đâu à? ไม่เบื่อการจริงๆต้องไม่ท้ายแก่งก่เลนะเดี๋ยวให้มันจิบหนักนี้แล้วเลให้มันแลบด<ม>ินกัน้ะไม่ดูทีไ่ไม่ดู